ครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลนครหาดใหญ่ ที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับผมพงษ์ศักดิ์ จิโรภาส ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ ครับวันนี้นะครับจะมานำเรียนกับพี่น้องประชาชน ในเรื่องของนโยบายด้านการสาธารณสุข ของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหลังพี่น้องก็คงจะเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะเห็นนะครับสภาพความแออัดของทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ นะครับ ซึ่งก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุของการขยายตัวของเมืองนะครับและจำนวนประชากรของชาวนครหาดใหญ่ ที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ จึงเกิด ปัญหาในเรื่องของความแออัดนะครับของทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ ซึ่งถูกจำกัดไว้ด้วยพื้นที่ของทางโรงพยาบาล ที่ไม่เพียงพอนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ วันนี้หากผมได้มีโอกาสนะครับ เข้ามาเป็นผู้บริหารของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ นะครับแนวทางหนึ่งนะครับที่ผม นี่ครับมีความรู้สึกว่าเราจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าไปทำงานร่วมกับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ นะครับ เพื่อที่จะ สนับสนุนในเรื่องต่างๆของทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนพื้นที่นะครับ ให้กับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถนะครับในการขยายโรงพยาบาลหาดใหญ่ ให้สามารถรองรับนะครับกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ส่วนในแนวทางในการแก้ปัญหาของสาธารณสุขของทางเทศบาลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการเพิ่มเรื่องศักยภาพและประสิทธิภาพของทาง ศูนย์สาธารณสุข ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ให้มีความพร้อมนะครับ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาใช้บริการ ที่ศูนย์สาธารณสุขของทางเทศบาลนครหาดใหญ่ของพวกเราเอง ส่วนการทำงานร่วมกับองค์กรของทางโรงพยาบาลนั้นนะครับเราอาจจะมีการฝึกอบรมนะครับเรื่องของการทำ CPR นะครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการสูญเสียชีวิต ในขณะที่เจอกับ พี่น้องประชาชนหรือนักกีฬานะครับที่เกิดปัญหาในเรื่องของการหยุดเต้นของหัวใจกระทันหันนะครับเราอาจจะมีการสนับสนุนในการติดตั้งเครื่อง AED นะครับซึ่งถือได้ว่า มีความจำเป็นนะครับในการที่จะช่วยชีวิตของผู้ที่เกิดอุบัติเหตุในเรื่องของภาวะการหยุดหายใจชั่วคราวสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมอยากจะ นำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ มีบุคลากรนะครับ ที่มีความรู้มีความสามารถ ที่สำคัญมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ถือได้ว่ามีความทันสมัย หากเรานะครับสององค์กรนะครับได้ร่วมมือกัน ในการดูแลพี่น้องประชาชนในด้านสาธารณสุขนั้น ผมก็เชื่อว่านะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ ก็คือผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน ที่จะเข้ามาใช้บริการที่ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ส่วนในเรื่องของการมีรถบริการให้กับพี่น้องประชาชนนั้น ผมก็ถือว่าเป็นความสำคัญนะครับ เราเองก็คงที่จะ มีรถบริการ แบบไม่ฉุกเฉินนะครับเพื่อที่จะบริการให้กับ ผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนะครับที่เป็นผู้สูงอายุซึ่งตรงนี้นะครับก็จะถือได้ว่าเราจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่